สวัสดีครับกลับมา
ลูกควายจากที่นี่
ที่ช่อง A
ก็จะรู้เลยว่าควายตัวเนี้ยมีโคตรเหง้าประวัติ
Gaming นะครับวันนี้ผมจะเล่นเกม
มาจากไหน
Beat My Time
หน้าตาโคตรพ่อโคตรแม่มันเป็นยังไง
2.0 ก็เดี๋ยวผมจะ
โคตรปู่โคตรย่ามันเป็นยังไงเห็นอย่างนั้นเลย
ใส่ ลิงก์ไว้ข้างล่างครับ
คือการจดบันทึกเนี่ยสำคัญมากมันเป็นการเพิ่มมูลค่าได้อย่างมหาศาลโดยที่เราก็แค่จดบันทึกอะ
ก็ผมจะ เล่น 3ตานะครับ แล้วก็เอา3 อันดับที่ทำได้ดีสุด
ให้ข้อมูลมันครบถ้วนเท่านั้นเอง
ก็
นี่
ครับ
มาเริ่มกันเลยครับ 1 2 3
เอาสถิติที่ร่ำเรียนมาจากอเมริกานี่มาใช้เลี้ยงควายใช่ไหม
ก็ได้มาแค่นี้ก็เลี้ยง
สถิติที่ร่ำเรียนมาจากอเมริกานี่มาใช้เลี้ยงควายใช่ไหม
ก็ได้มาแค่นี้ก็เลี้ยง
คุ้มแล้วแค่นี้ก็คุ้มแล้ว ใช่ฉันอยากไปเรียนอเมริกาบ้าง จะได้มีสถิติอย่างนี้บ้าง จะได้เอามาคุมคอกไง
20.5 นะครับ
แล้วที่นี่นอกจากมีคอกนี้แล้วคอกนู้นมีอะไรครับ
โอ้แล้วมีอีกหลายข้อเลยพี่
ไหนพาไปดู
ครับ
แล้วก็มาเริ่ม
หน่อย ตัวนี้นี่มันควายอะไรครับเนี่ย
1 2 3
อันนี้ชื่อพิงค์เทาฮะ ชื่อพิงค์เทาเป็นตัวเมีย
โอ้อันนี้คือในส่วนของคอกที่มีแต่ตัวเมียนะ
ตัวเมียครับ
ที่กำลังตั้งท้องทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ก็คือใส่น้ำเชื้อไป
ใช่ครับใส่น้ำเชื้อ
โอ้
ทั้งพ่อพันธุ์ในฟาร์มด้วยแล้วก็ใส่น้ำเชื้อด้วย
ผมเห็นตัวนู้นนี่เป็นควายโบราณป่ะครับทำไมผมมันแสกกลางด้วยฮะควายตัวหนึ่งนี่ใช้เวลาเลี้ยงนานแค่ไหน
ควายจะตั้งท้อง10
9.6 นะครับ
เดือนครึ่ง
10 เดือนครึ่ง
ครับผม
คลอดลูกได้ทีละหนึ่งตัว
ใช่ครับ
ก็ได้แค่ปีละตัวเอง
ครับ
ก็ไม่ได้ผลผลิตเยอะแยะอะไร
ครั้งสุดท้ายนะครับ
ทีละตัวแล้วกว่าจะหย่านมก็บวกไปอีกเกือบปี
2 ปีกว่าจะขายได้รวมอุ้มท้องอะนะ
ครับผม
อ๋อควายออกมาดิเฮ้ยไม่ใช่เธอนะออกมา
เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า
ออกมา ออกมา
เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า
ใช่ครับ
1 2 3
จับมัน ทำไมต้องบังคับให้จับอะไรสิ่งพวกนี้ตลอดเลยวะ
ตึ๊บ
เป็นสิริมงคลให้ควายพี่
ตึ๊บ ตึ๊บ
นี่รูปหัวนี่หว่ารูปหัว
เอ๊ะ
เฮ้ยจะมองหน้าสิสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยควายเหล่านี้มันต่างกับควายชาวบ้านยังไง
น่าจะไม่
ควายทั่วๆไปคือดูตัวเล็กพี่
20.7
จะเล็กกว่าคือดูสรีระอย่างเดียวก็
โอเค ครับ
ถามว่าเล็กเพราะอะไรเล็กเพราะว่าเขาก็มีพ่อพันธุ์ตัวเดียวพ่อพันธุ์ตัวเดียวแล้วก็พอลูกออกมาลูกก็ขึ้นแม่บ้างแม่ขึ้นลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ผม ก็จะ เรียงอันดับว่าอันไหนดีถึง
ทับเหล่ากันเองมันก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าเลือดชิด
ไม่ ท้ายนะครับ ก็
อ๋อเลือดชีส
จะไม่เกิดการพัฒนาทางพันธุกรรมขึ้นมา
ถ้าจะเล่นก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์
ที่นี่ก็ขายน้ำเชื้อด้วยใช่ไหม
กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ขายด้วยขายลูกด้วย
บ
ขายลูกด้วย
ขายเนื้อด้วยไหมครับ
าย
ครับ